ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ กายก้าโหพระธรรมกายเกาลูนยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะหลวงพี่ ก็ขอแนะนำสถานที่ของวัดพระธรรมกายเกาลูนสักนิดหนึ่งให้กับทุกๆคนเราจะเห็นว่าเดินเข้ามาตรงหน้าประตูแล้วจริงๆจะมีประตูบานกระจกบานใหญ่ตรงเนี้ยถ้าเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะมองเห็นวงกลมของโลโก้ของวัดพระธรรมกายเกาลูนเกาหลงฝัดซันจี สีทองตรงนี้ก็จะพอดีกับประตูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะเรียกว่าที่ต้อนรับเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาเซ็นชื่อมาทำบุญมาอะไรต่างๆก็จะมีบอกตรงนี้ให้ดูว่าอ๋อมีบุญอะไรบ้างมีตู้ทำบุญตรงนี้เดี๋ยวตู้ทำบุญก็จะมาอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้พอเข้ามาปั๊บเป็นจุดต้อนรับเราก็จะมีที่วางรองเท้ามีตู้ใส่รองเท้าที่เดินเข้าไปลึกอีกหน่อยเราเดินเข้าไปสุดข้างในเนี่ยก็จะเป็นตู้ใส่ของครับก็จะเป็นตู้ใส่ของส่วนด้านตรงข้ามฝั่งด้านนี้ ห้องฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของคล้ายๆกับ store ของเราเองแล้วก็จะมีห้องพักสำหรับแขกไปใครมาก็มีอยู่หนึ่งห้องที่อยู่ข้างในสุดด้านตรงด้านโน้นนี่ก็จะเป็นบริเวณของจุดต้อนรับทั้งหมดเลยแล้วเราเดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะจ๊ะเดินลึกเข้าไปอีกนิดนึงก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายห้องน้ำชายเนี่ยก็จะน้อยหน่อยก็ห้องเดียวแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำได้ด้วยส่วนห้องน้ำหญิงเนี่ยจะมีที่เป็นห้องส้วมเนี่ย3ห้องแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำอยู่1ห้องอันนี้ก็เป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงพอเราเข้ามาตรงส่วนตรงนี้ปั๊บเนี่ยทุกท่านก็จะเริ่มเข้ามาสู่ศูนย์กลาง ของวัดแล้วก็คือห้องปฏิบัติธรรมใหญ่ฉะนั้นเนี่ยห้องปฏิบัติธรรมใหญ่โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นกว้างๆอย่างนี้ใช่ไหมครับก็จะไม่มีกระจกอะไรกั้นแต่ณขณะนี้ ทุกคนหันกลับหลังหันไปดู สตีฟกำลังจะทำ ประตูบานเลื่อนให้เราดูว่า ถ้าเรามีพิธีกรรมหรือจัดงานต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้กระจกกั้นโดยกระจกเนี่ยทั้งหมดจะเก็บอยู่ที่ด้านหลังก่อน แล้วก็จะเลื่อนออกมายาวเป็นจนสุดถึงด้านในตรงโน้นพอกั้นทั้งหมดปุ๊บเนี่ยนี่ก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมทั้งหมดเลยเลื่อนไปแล้วก็จะมีการล็อก โดยพิเศษแล้วเนี่ยประตูบานกระจกเนี่ยจะเป็นบานกระจก2ชั้นที่กันเสียงได้ประมาณ 90% ครับการเสียงได้ 90% เดี๋ยวทุกคนก็จะเลื่อนให้ดูสติก็จะทำให้ดูฉะนั้นเนี่ยแล้วก็จะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ ห้องปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2ห้อง ที่ทุกท่านจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับตรงกลางเนี่ยจะมีอีกรางหนึ่ง รางเนี่ยบานประตูหรือว่าบานกระจกเนี่ยที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเลื่อนออกมาได้ครับกั้นเป็น2ห้องสมมติว่าเราทำพิธีเล็กๆถวายสังฆทานตอนเพลเนี่ยเราก็ใช้ห้องเล็ก ตรงนี้ก็สามารถเปิดโล่งได้ครับก็เดินเข้าไปเดินเข้ามาได้เป็นห้องโล่งฮะตรงนี้ก็จะเป็นห้องปฏิบัติธรรมเล็กๆไปใช่ไหมครับใช่ครับตรงนี้ก็จะมี stage พระแล้วก็มี ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ก็จะมีประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้ก็จะมีการล็อกเลยพอเข้าไปสุดปุ๊บก็ล็อกประตู บานนี้ก็จะ เป็น ห้องหนึ่งครับที่อยู่นี้เราเลื่อนมาเลยมหากิจเลื่อนมานี่ฮะทุกคนดูนะนี่คือพิเศษ นี่คือห้องที่พิเศษสุดที่เป็นกระจกพิเศษที่กันเสียงได้ดีที่สุดครับกันเสียงได้ดีที่สุดฉะนั้นทุกท่านก็ลองคิดดูว่านี่คือพิเศษสุดในวัดนี้แล้วในส่วนของ stage ก็จะเป็น stage พระ มีองค์พระประธานแล้วก็ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเป็น วางองค์พระเล็กๆที่เป็นองค์พระธรรมกายประจำตัวที่จะประดิษฐานให้ที่ทุกท่านได้ทำบุญมาก็จะมีชื่อของทุกๆท่านแล้วก็ประดิษฐานอยู่ที่เนี่ย ก็จะเลื่อนออกมาได้ครับทั้งสองข้างครับเลื่อนออกมาได้ส่วนใต้ฐานพระประธานเนี่ยทุกท่านจะเห็นเป็นล็อกเล็กๆคล้ายๆกับลิ้นชักใช่ไหมครับถ้าเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นถาดกลมๆแล้วก็วางรายชื่อเป็นแผ่นสีทองครับคนที่ทำบุญซื้อวัดมาเนี่ยรายชื่อจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยฮะรายชื่อจะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวหลวงพี่จะสาธิตให้ดูนะ ก็อันนี้สำหรับองค์พระประธานพระธรรมกายประจำตัวก็จะเลื่อนออกมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเลื่อนออกมาอย่างนี้ ทั้งสองข้างเลยฮะทั้งสองข้างเลย ก็จะเลื่อนออกมา เวลาเราไม่ได้จัดพิธีกรรมอะไรเราก็สามารถปิดได้ครับ ก็ไม่ต้องให้เห็นได้ครับสามารถเราก็เก็บอย่างนี้เลยครับก็จะไม่มีจะมีแต่องค์พระประธานองค์เดียวครับที่ตั้งอยู่ครับทั้งสองข้างก็เหมือนกันเวลาเราจะประกอบพิธีเราก็ดึงออกมาแล้วก็ การกลับไป องค์พระประธานของเรา องค์พระประธานของเราเนี่ยก็จะเป็นจารึกชื่อเล็กๆฮะจารึกชื่อที่ฐานเนี่ยเราจะใช้เลเซอร์ยิงฮะใช้เลเซอร์ยิงที่ฐานขององค์พระแล้วก็จะอัญเชิญประดิษฐานไว้ ที่ตรงนี้ฮะ ไว้ที่ ชั้นของตรงนี้แล้วทั้งหมดทั้งสองทั้งหมดข้างนี้จะวางองค์พระได้340องค์ครับ340องค์โดยที่ข้างหน้า1องค์แล้วก็ข้างหลังอีก1องค์ก็จะเป็น2แถวข้างหน้าข้างหลังนะครับก็จะวางได้340องค์340องค์ทั้งหมดทั้งสองข้างถ้ารวมกันก็680องค์ครับมีแค่680องค์เท่านั้นมากกว่านี้วางไม่ได้แล้ว <laughs> มากกว่านี้วางไม่ได้แล้วส่วนที่เราไม่ได้จัดกิจกรรมอะไรเนี่ยเราก็ไม่อยากเปิดออกมาก็จะวางไว้ ฉะนั้นก็จะเห็นเฉพาะองค์พระประธานองค์เดียวครับที่อยู่ที่ตรงนี้ องค์พระเล็กๆทั้งสองข้างก็จะไม่เห็น <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคพิเศษนะครับที่ทำมาส่วนใต้ฐานนี้นะครับเราจะเปิดอย่างนี้ได้ครับเปิดเนี้ย มันก็จะเป็นลิ้นชักอย่างนี้นะครับเป็นลิ้นชักก็จะหมุนได้ ก็จะหมุนได้นะครับเป็นลิ้นชักก็จะหมุนได้อย่างเงี้ย นี่ครับเป็นหมุนได้ แล้วก็ในขณะที่หมุนได้เนี่ยก็จะมี ลิ้นชัก ที่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นถาดที่ใส่รายชื่อนะครับส่วนคนที่ซื้อสร้างวัดมาเนี่ยก็จะเป็นแผ่นทองเล็กๆเท่ากับนามบัตรอย่างเงี้ยเท่ากับนามบัตรมีชื่อของทุกๆคนครับอย่างเช่นใครที่ทำบุญมานี่ก็จะมีรายชื่ออยู่ฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่จะนำรายชื่อที่800กว่ารายชื่อหรือทุกคนที่ทำบุญสร้างวัดมาเนี่ยซื้อวัดเนี่ยก็จะเอามาวางไว้ที่นี่นะครับ ก็จะใส่ลงไปข้างในนี้นะครับ ก็จะใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ก็จะใส่ลงไป ทุกอันนะครับก็จะใส่ลงไป นี่ครับก็จะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยจะมีกี่รายชื่อหลวงพี่ก็จะเอาเลเซอร์ยิงแล้วก็เอาประดิษฐานลงที่ตรงนี้ครับนี่ก็คือฐานนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เราสามารถเอาออกมาประกอบพิธีกรรมได้ แล้วเราจะเอากลับใส่เข้าไปใหม่ ฮะ อันนี้ก็เอากลับใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็ ปิดครับทีนี้ แล้วนี้เราก็ปิดแล้วครับนี่ก็จะเป็นเขาจะมองไม่เห็นครับแต่ว่ารายชื่อทั้งหมดก็จะอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยครับใช่ไหมครับนี่ก็เป็นเทคนิคพิเศษที่หลวงพี่อยากจะให้ชื่อของทุกๆคนเนี่ยที่มีส่วนร่วมซื้อวัดเป็นประวัติศาสตร์ว่าทุกคนเข้ามาเนี่ยเราก็มาดูชื่อของเราเราก็นึกถึงบุญของเราแล้วก็ชื่อทั้งหมดอยู่ใต้ฐานของพระก็มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำทางในชีวิตแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวหลวงพี่จะลองวางองค์พระ ให้ดูอีกองค์นะครับ อย่างนี้นะครับเลื่อนออกมานะ เลื่อนออกมานะครับ ฮะเราก็จะซ้อนสองอันอย่างนี้นะครับซ้อนสององค์นะครับซ้อนสององค์เราก็จะซ้อนกันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ประดิษฐานองค์พระซ้อนกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นที่เราเห็นก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากที่เราซื้อแล้วเราก็จะสร้างวัดเนี่ยรายชื่อทั้งหมดที่ทำบุญมาก็จะมาติดมาจารึกอยู่ที่ฐานองค์พระตรงนี้แล้วหลวงพี่ก็จะเอาวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็นี่ก็ไหวจีนะให้有嗰個細字身佛像嘅細字身佛像，係呢個佛像咧，佢下低呢度有寫名嘅，有寫名，喺邊個名咧？係善信供養裝修九龍佛身寺。但係咧我哋買嘅時候咧，係供養個時間放喺邊度咧？都放喺嗰個大佛像下邊嗰度，好似係金片嗰度，大家個名買九龍佛身寺嘅功德都喺嗰度。ในส่วนของตรงนี้เนี่ย สมมติว่าเราวางเราก็จะเรียงหลวงพี่ก็จะเรียงไว้เต็มหมดนี่เลยครับเรียงไว้เต็มหมดนี่เลย แล้วก็ไม่ได้ใช้หลวงพี่ก็จะปิด ปิดฮะ ก็จะมองไม่เห็นละ สนิทลองเลื่อนมันมาออกมาสิฮะ ถ้ามีสองอันอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นอย่างนี้นะครับแต่ก็จะเห็นอย่างนี้ก็จะมีองค์พระประธานใหญ่มีองค์พระประธานเล็กแล้วก็มีองค์พระประธานเล็กอยู่ข้างๆนี้นะครับดังนั้นถามว่าทำบุญอะไรก็ทำบุญซื้อวัดก็อยู่ที่นี่ทำบุญจองเซาหรือว่าเผยแผ่พุทธศาสนาก็จะอยู่ที่นี่ แต่เพราะว่าองค์ละเท่าไหร่แล้วก็ 5,000 เหรียญนะ <laughs> องค์ละ 5,000 เหรียญแต่ทุกคนก็จะเห็น บานนี้ใช่ไหมครับเห็นม่านตัวนี้ใช่ไหมครับม่านเนี่ยเราจะมีอยู่3กรุ๊ปใหญ่ๆคือกรุ๊ปที่อยู่ฝั่งด้านโน้นกรุ๊ปตรงกลางแล้วก็กรุ๊ปที่อยู่อีกห้องหนึ่งฝั่งนี้นะครับอันนี้อีกห้องหนึ่งนะหลวงพี่ยืนเนี่ยคือโซน B นะครับโยมยืนเนี่ยคือโซน A ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีคนกรุ๊ปน้อยๆทำพิธีกรรมก็จะอยู่เฉพาะห้องนู้นก็ปิดม่านลงเลยครับ <laughs> ก็ปิดม่านลงเลยหรือเวลาทำพิธีกรรมไม่อยากให้ฝั่งนู้นเห็นก็ปิดม่านฝั่งโน้นนะ ปิดม่านฝั่งโน้นเข้ามาดูได้ครับห้องครัวข้างบนเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของส่วนฝาผนังเนี่ย ฝาผนังฮะฝาผนังก็เป็นห้องเก็บของฮะ <laughs> เป็นตู้เก็บของ ที่ข้างล่างเนี่ยก็มีตู้เก็บของครับทำพิเศษทั้งหมดเลยฮะตู้เย็นเนี่ยมี2เครื่องนะตู้เย็นมี2เครื่อง <laughs> ตู้เย็นมี2เครื่อง มีอ่างล้างน้ำมีอ่างล้างจาน ครับ เนี่ยแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำพระครับอันนี้คือห้องน้ำพระจะมาเข้าตรงนี้ฮะห้องน้ำ ครับห้องน้ำพระมีห้องอาบน้ำห้องสรงน้ำมีห้องน้ำ2ห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำ2ห้องครับ <laughs> มีห้องส้วม2ห้องครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ฉันของพระนะครับ ปกตินั่งได้5คนนะครับห้าง5รูปแต่พอเราขยายออกมาปั๊บเนี่ยจะนั่งได้10รูปครับ นี่นะครับนี่คือโต๊ะฉันนะครับเห็นไหม หมุนออกมาเลยครับตอนนี้นี่แล้วข้างบนก็หมุนได้ครับข้างบนก็หมุนได้ ฮะ ครับครับนั่งได้10รูปครับถ้าเดินเข้ามาหน่อยก็จะเป็นที่พักของพระแล้วนะครับ
วันนี้ดีใจมากค่ะ มีวัดเป็นของตัวเอง ไม่ต้องเช่า รอมา10 ปี ชิตังเมสำเร็จแล้วค่ะสำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ
ที่นี่มีห้องน้ำเยอะมากวัดเก่าของเรามีแค่1ห้องแต่ที่นี่มี4ห้อง
ป้าชอบห้องครัวมากค่ะ อุปกรณ์ครบทุกอย่าง เพราะป้าเป็นแม่ครัวประจำวัด ใครได้มาวัดได้ทานอาหารอร่อยแน่นอน
ชอบห้องปฏิบัติธรรมค่ะกว้างใหญ่มีผนังกระจกกั้น ไม่มีเสียงรบกวนมาจากภายนอกเลย เหมาะสำหรับนั่งสมาธิมากเลยค่ะ
สวยงามมากค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามา มีสไตล์ ดูมีความโมเดิร์นมากค่ะ
ปลื้มปิติใจมากเลยค่ะ ไม่คิดว่าจะเสร็จเร็วทันใจทันใช้ขนาดนี้ค่ะ
ชอบหมดทุกอย่างค่ะ สวยงามเรียบหรู ดูดีมีสไตล์ high class
ขออนุโมทนาบุญกับลูกพระธรรมทั่วโลกนะคะ ตอนนี้ยังสามารถร่วมสร้างวัดกับพวกเราได้เรื่อยๆค่ะ จนถึงปลายเดือนเมษายนนะคะ
ปลื้มปิติใจมากเลยค่ะ ขอน้อมถวายวัดนี้บูชาธรรมหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ
今日咧係1月30號，係裝修公司咧就已經裝修好咗九龍佛身寺。咁咧今日係好開心、好發喜嘅。咁今日咧係將呢個功德咧就分享俾全世界嘅法性師傅嘅弟子，薩圖。
將功德分享俾大家，薩圖。
ก็สำหรับลูกพระธรรมท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมบุญสร้างองค์พระประจำตัวประดิษฐานไว้ที่วัดพระธรรมกายเกาลูนก็สามารถร่วมบุญได้วันนี้นะครับ จนกระทั่งถึง สิ้นสุดโครงการนี้ในเดือนเมษาวันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2564 นี้เท่านั้น ใครที่ยังลังเลยังไม่ได้มีส่วนแห่งบุญตรงนี้ก็ขอเชิญชวนนะ แล้วก็ลูกพระธรรมทั่วโลกได้มาร่วมกันสร้าง ปุญญสถานแห่งนี้ด้วยการจารึกชื่อไว้ที่ฐานองค์พระกันทุกๆคนทุกๆท่านเลย จะสร้างให้ตัวเองก็ดี จะสร้างให้บุคคลเป็นที่รักก็ดี ก็ขอเจริญพร
九龍法身寺11週年，供養法性師傅77歲誕辰，將建設寺院功德分享俾法性師傅全世界嘅弟子。切鄧咩？切鄧咩？切鄧咩？薩圖薩圖薩圖。